สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวป้ายเซฟตี้นะคะ รุ่น จี ไอ สองหนึ่ง เอ นะคะ พี วี ซี นะคะ ตัวนี้ตัวกล่องทำจาก พี วี ซี นะคะ เดี๋ยวเราให้ดูรอบๆนะคะ ตัวนี้ขนาดจะไม่ใหญ่มากนะคะ ขนาดเดี๋ยวเราขึ้นไว้ให้ที่หน้าจอนะคะ ตัวนี้เนี่ย เอ่อ จะแสดงเป็นเกิดอุบัติเหตุครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่นะคะ เราทำงานมาแล้วกี่วันนะคะ แล้วก็เป้าหมาย แล้วก็เราเคยมีจำนวนวันสูงสุดที่ไม่มีอุบัติเหตุถึงขั้นหยุดงานนะคะ เดี๋ยวเราจะให้ดูตอนเที่ยงคืนนะคะว่า อันนี้เราตั้งเวลาให้มันใกล้กับเที่ยงคืนนะคะ เพื่อจะดูว่าเวลามันมีการเปลี่ยนแบบออโต้นะคะ ในบางส่วนนะคะ ทุกเที่ยงคืนเนี่ยก็จะมีการเปลี่ยนตัวเลขเองอัตโนมัตินะคะ เนี่ยค่ะ หกสิบแปด หกสิบเจ็ด นะคะ บวกเพิ่มหนึ่งนะคะ คือถ้าวันใดที่ลูกค้าเนี่ยมีการเกิดอุบัติเหตุก็มาลดเอานะคะ ก็เข้าไปที่ฟังก์ชันต่างๆนะคะ Operate นี่ก็คือ อ่า ศูนย์หกแปด นะคะ ตัวนี้เราก็จะทำงาน มาแล้วนะคะ เราก็จะไม่ไปยุ่งต่อไปตัวต่อไปนะคะ ในส่วนของ target target ตัวนี้ก็ส่วนมากจะเป็น สามร้อยหกสิบห้า วันอยู่แล้วนะคะ ตอบโอเค แล้วก็ตอบกลับ แล้วก็ไปในส่วนของ last last นี่คือวันที่เกิดอุบัติเหตุ สมมติเกิดอุบัติเหตุวันนี้นะคะ ก็คือวันที่ ศูนย์เจ็ด นะคะ ตัวเลข ศูนย์เจ็ด ศูนย์สาม นะคะ แล้วเราก็ตอบโอเค นะคะ อ่า นะคะ อันนี้ก็จะเป็นของวันนี้เลยนะคะ เราก็ตั้งในส่วนของไปต่อนะคะ สมมติว่าวันนี้เกิดอุบัติเหตุนะคะ เราก็อาจจะไปลด จำนวนวันสูงสุดที่ไม่มีอุบัติเหตุนะคะ อ่า เมื่อกี้ หกเจ็ด ใช่ไหม ก็เป็น ศูนย์หกหก นะคะ เพราะว่าไม่เกิด วันนี้เกิดอุบัติเหตุนะคะ ก็ต้องมาลดเอานะคะ อ่า แล้วก็จะมีในส่วนของการตั้ง clock นะคะ อย่างอันเนี้ยเนี่ยเมื่อกี้หนูลองตั้งนะคะ เพื่อให้มันใกล้กับเที่ยงคืนนะคะ เวลานั้นก็เข้าไปตั้งนะคะ อย่างเวลานี้ก็คือ ศูนย์เก้า นะคะ สอง นะคะ หนึ่ง ตอบโอเค เซฟ แล้วก็ back กลับนะคะ อันนี้ก็คือจะเป็นเวลา ศูนย์เก้า ยี่สิบเอ็ด นาทีนะคะ แล้วก็มีในส่วนของ Bright Bright นี่คือตั้งค่าแสงนะคะ เราตั้งไว้สักหกก็ได้นะคะ เพื่อให้แสงไม่แรงมากนะคะ แล้วก็เป็นการเซฟในส่วนของตัวด้วยนะคะ ตัว แอล อี ดี นะคะ อ่า แล้วก็ไปตั้งในส่วนของ Test Display นี่ก็คือดูว่ามีการ อ่า ทำงานไปทั้งหมดแล้วนะคะ ก็คือถ้าตัวไหนไม่ติดเนี่ย เราก็จะรู้ทันทีนะคะ จากการ Test Display นะคะ อ่า แล้วก็ ฟังก์ชันก็จะมีประมาณนี้ค่ะ ลูกค้า อ่า ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ บริษัทนะคะ ตามที่ขึ้นหน้าจอนี้นะคะ หรือโทรมาที่ ศูนย์ หก สี่ สี่ ห้า สอง หก สาม เก้า หนึ่ง นะคะ หรือ ไลน์ ซี ดี สาม เก้า หนึ่ง นะคะ